สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับมีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยเลยนะครับช่วง เจ็ดแปดเก้า ชี้มวยเด็ดก็กลับมาเจอกับออสเคโอนะครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ทาง ทู โฟร์ ยู แล้วก็เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสามตัวเน้นๆของออสเคโอนะครับคู่ที่สองครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับเจอกับภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ร้อยสี่นะครับแหมเพชรอลังการนี่เหนียวหนึบเลยตุ๊กแกเรียกพี่เกาะได้ทุกอย่างเงียบเลยนะครับผมว่าถ้าจับได้นี่เป็นเรื่องเลยนะครับชอบเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งจ่าอุ้มการันตีความพร้อมเลยนะครับแล้วก็คู่ที่สองครับมัจจุราชปอพงสว่างเจอกับสายเลือดไฟเตอร์ muaythai ร้อยยี่สิบแปดนะครับบู๊กับบุญเลยมัจจุราชก็กระดูกขัดมันเลยเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยยังเป็นรองสายเลือดไฟเตอร์ muaythai พอสมควรนี่ลูกชายแท้ๆของจอมถีบสายฟ้าฟ้าสุชนสิทธิโอด้วยนะครับสายเลือดเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งอาจจะเสียเปรียบแรงปะทะหน่อยแต่ว่าฉาบฉวยไม่แลกไม่มั่วกินแน่นะครับแล้วก็คู่เอกครับชิงแชมเปี้ยนช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทร้อยสิบห้าปอนด์ที่ว่างปังตอพอหลักบุญเจอกับเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนโอ้โหคู่นี้นี่ดวลกันมันแน่นอนนะครับปังปังตอนี่ก็เดินหน้าแทงเดินหน้าเสียบอย่างเดียวส่วนเพชรนำโชคนี่เตะขาต่อยหมัดแรงนะครับเปียงปังนับน็อกได้เลยนะครับผมดูท่าทรหดเนี่ยอยู่ที่เพชรนำโชคตื้อกันไปตื้อกันมาเตะกันไปต่อยกันมาเนี่ยไปปลายชอบเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนฝากไว้สามตัวนะครับเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดของออสเคโอครับ